สวัสดีค่ะ วันนี้ Kaisorn Sripuwong ค่ะ จากโรงเรียนหนองขามวิทยาคารนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 วันนี้ขณะนี้ทำการสอนนักเรียนกลุ่ม 2 ในการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้ารับสู่การสอบระดับชาติโอเน็ตซึ่งปีนี้ 2563 อาจจะไม่ได้ใช้คะแนนโอเน็ตก็จริงนะคะ แต่ว่าเราก็ยังต้องเขียนยังต้องฝึกกันอยู่นะคะ ขณะนี้กำลังให้เด็กนักเรียนได้ทำแผนภาพความคิด ดูนะคะ แผนภาพความคิดคำว่าข้าว ซึ่งคุณครูก็ใช้ภาพข้าวขึ้นให้เด็กได้ ในขณะเดียวกันเด็กนักเรียนก็จะเขียนงานลงสมุดด้วยการพลิกสมุดเป็นแนวนอน หลังจากที่เขียนโจทย์เสร็จโจทย์ของเราว่ายังไงลูกอ่านสิคะ ภาระงาน
ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดคำว่าข้าว
โอเค แผนภาพความคิดคำว่าข้าวคือหัวข้อหลัก หัวข้อรองของเรารวมกันแล้ว พวกเราระดมสมองแล้วได้คำว่าอะไรบ้าง หัวข้อรอง การปลูก เก็บเกี่ยว ผลผลิตทีนี้เมื่อได้หัวข้อรอง นักเรียนก็ต้องคิดต่ออีกว่าในแต่ละหัวข้อรอง อะไรที่มาเกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้ นักเรียนรู้จักคำว่าข้าวไหมคะ เคยเห็นข้าวไหมคะ เคยกินไหมคะ ใครไม่เคยกินข้าว ไม่มีบ้านใครปลูกข้าวยกมือ โอ้เยี่ยมมากเลย แล้วรู้วิธีการปลูกไหมคะ รู้วิธีการปลูกข้าว รู้วิธีการเก็บเกี่ยว แล้วนักเรียนต้องเขียนให้ได้เยอะๆ ว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวกับข้าว เขียนตั้งแต่ต้นจนจบเป็นผลผลิตและการแปรรูปเลยนะคะ นักเรียน นี่คือภาพบนจอตัวอย่างแล้วก็นี่ก็คือตัวอย่างที่คุณครูออกแบบช่วยกันออกแบบกับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูผลงาน เดี๋ยวจะได้ดูผลงาน ผลงานของใครเป็นรูปเป็นร่าง แม่ครูจะเดินแล้วนะคะ แม่ครูจะเดินแล้วของใครเป็นรูปเป็นร่าง อุ้ยคุณอาชิรยาบัตเลอร์ ได้บ้างแล้ว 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 อย่าลืมว่าอย่าระบายสีใส่ตัวหนังสือ ให้เล่นเส้นเป็นสีสันได้ เดี๋ยวจะได้ชมผลงานนะคะ หนองขามวิทยาคารนำเสนอในช่วงวิธีการปฏิบัติ เดี๋ยวจะได้โชว์ผลงาน เราเคยนำผลงานเด็กๆ ลง YouTube และ Facebook และ LINE เยอะแยะมากมาย ได้รับการต้อนรับ ได้รับการยกย่องชมเชยจากผู้ปกครอง จากเพื่อนนักเรียน แล้วก็มีนักเรียนชื่นชมที่จะนำเด็กมาเข้าโรงเรียนหนองขามวิทยาคารของเราสูงขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ นำโดยนายพินิจแสงสุข ผู้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วขณะนี้ก็มีรองทั้งสามท่านที่มาร่วมช่วยงานของโรงเรียนของเรา ห้องนี้คือห้องภาษาไทยที่เป็น 6/1 โดยแม่ครู Kaisorn Sripuwong แต่กลุ่มที่นั่งเรียนอยู่ตรงนี้คือกลุ่ม 2 ค่ะ สำหรับช่วงนี้ขอสวัสดีกับนักเรียนทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เยี่ยมมาก